ไปต่อที่กับอีกหนึ่งคนหน้าเด็กครับ หลาย ๆ คนทราบกันดีว่านักแสดงสาวคนนี้ต่ายสายธารเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่หน้าเด็กครับ เด็กถึงกระทั่งว่ามีคนถามเธอเลยว่าไปทำศัลยกรรมมาปะเนี่ย ถึงแม้อายุอานามจะผ่านพ้นเข้าสู่หลักสี่แล้ว แต่ว่าการเวลาก็ไม่เคยทำอะไรเธอได้เลยครับสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือต่ายสายธาร เพราะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนคนมักจะถามเคล็ดลับหน้าเด็กจากเธอเสมอๆนะครับ หรือบางคนก็มาทักเธอทำนองว่าไปทำศัลยกรรมที่ไหนมา งานนี้สาวต่ายก็เชิดใส่ทันทีเลยครับ พร้อมตอบชัดเจนว่าเธอสวยธรรมชาติ และที่ผ่านมาหน้าเธอก็เจอแต่เข็มฉีดสิวเท่านั้น ไม่เคยทำอย่างอื่นเลยแม้แต่น้อย
เขาว่าจนเราอยากทำอะ ก็แบบว่า โอ๊ยแบบ โอ๊ยมันทำมาทั้งหน้าแบบแอปเป็นเด็ก 18เฮ้ยแต่อันนี้เราแอบดีใจ ตอนนี้มาทานอาหารคลีนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตามกระแสนะ แต่ว่ามันเพื่อสุขภาพด้วย เราต้องดูแลตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเรื่องของ ผลที่ตามมาก็คืองานก็เข้า
สวยเนาะผมว่านี่แหละฮะบอกกับคำว่าสวยไม่ส่างจริง ๆ นะครับ